สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แม่สมพาเพื่อนๆมาเบิ่งไข่มดแดงฟินแลนด์จ้ะ แฟนแม่สมบอกว่ากินได้เด้อจ้ะ แต่ว่าก็บ่มีคนกินดอก เป็นตัวสีดำๆนี่จ้ะ แม่เพิ่นเป็นตัวสีดำๆบ่คือบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าโตกะเหมือนๆกันละจ้ะ แต่ว่าโตสิน้อยก็ พอดีแม่สมมาเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนอยู่ตรงข้างๆนี่จ้ะ ก็เลย อ่า ไปเตะก้อนหิน <laughs> ไปเตะก้อนหินล้มลง เพิ่นเฮ็ดทางอยู่ใต้ก้อนหินจ้ะ ก้อนหินนี่นะจ้ะ ก้อนหินครอบเพิ่นไว้อยู่ นี่จ้ะ แม่สมก็เลยไป เตะก้อนหินก้อนหินล้มลงแม่สมก็เลย อ่า เพิ่นกำลังสิคาบไปหม่องอื่นจ้ะ แม่สมก็เลยเอากล้องมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งสนอกว่า ไข่มดแดงประเทศฟินแลนด์ก็มีจ้ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเบิ่งชัดๆนี่จ้ะโตเพิ่น คือมดแดงบ้านเฮาเนาะจ้ะ คือมดแดงบ้านเฮาล่ะจ้ะ แต่ว่าโตสีดำ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ